สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผมจะขออนุญาตนะครับ มาวิเคราะห์ และแสดงความคิดเห็นความรู้สึก เกี่ยวกับ 7-8 วันที่ผ่านมาในประเทศไทย กับข่าวที่ ระหว่าง ยูเครนกับรัสเซีย ถนนในประเทศไทยนะ ดับไปเลย นะครับ ไม่ได้ดับหรอกแต่ดึงความสนใจ กับการกระทำของรัสเซียกับยูเครนคนตายกันเป็น พัน น้ำมันราคาขึ้นเศรษฐกิจโลกปั่นป่วน เมื่อวานก็ มีการอันตรายกับ โรงผลิตไฟทางปรมาณู แต่เรื่อง ยูเครนรัสเซียเศรษฐกิจไทย นะครับหรืออะไรพวกนี้ มันไปอยู่เก้าอี้ข้างหลังเลยอ่ะ เพราะที่ผ่านมาแน่นอนครับเรามีเรื่องคุณแตงโม ที่ทำให้สังคมไทยนะครับ เพราะว่า 80-90% เลยนะ ต้องมาฟังข่าวนี้ อาจจะไม่ต้องการฟังนะ แต่เปิดไปช่องไหนสื่อไทยก็ ทำข่าวทุกช่อง มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยเรา เมื่อโรคเราปั่นป่วนขนาดนี้ เศรษฐกิจเราแย่ขนาดนี้โควิดก็ยังไม่จางไปคนก็ติดกันเป็นหมื่น นักการเมืองก็ยังโกงกินอยู่ดี ครับ แต่สุดท้ายแล้ว สื่อทุกช่อง คนไทย 80-90% ผมว่าอาจจะเป็นเกือบถึง 100% เลยนะไม่มีใครที่ไม่ ได้ยินคำว่า แตงโม กระติก ฮิปโป แอนนา เบิร์ต ปอ แต่จริงๆแล้วเราควรจะมาตั้งใจกับชื่อว่าปูตินกับเซเลนสกี้นะ แต่ไม่หรอกครับเมืองไทยเรา นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามา ผมต้องขออภัยนะ ถ้าผมพูดออกไปแล้ว อาจจะขัดหูบางคน แต่ก็ต้องเข้าใจว่าผมเป็นคนตรง แล้วผมอยากวิเคราะห์ให้มันชัดเจน มันเป็นความรู้สึกของผม ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมเลยอยากด่าผมก็ด่า แต่ช่วยกรุณาใช้คำสุภาพหน่อยก็แล้วกันนะครับ เรามาย้อนเรื่องกันหน่อย อาทิตย์ที่แล้ว นะครับมีเพื่อน6คน ตัดสินใจ ไปนั่งเรือท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา โดยที่ผมเชื่อว่าตอนนี้ชวนกันออกไปเนี่ย ก็มีแต่ความหวังว่าจะไปดูวิวสวย จะ ไป enjoy จะไปดื่มไวน์จะไปกินข้าวจะไปถ่ายรูป แต่จากความ รู้สึกอันนั้นอ่ะหรือความคาดหวังอันนั้นอ่ะมันกลายเป็นการ เสียชีวิต ของคนคนหนึ่ง ที่อยู่บนเรือ คนที่เสียชีวิตคนนั้นก็คือคุณแตงโม คุณแตงโม คุณแตงโมเนี่ยถ้าแฟร์นะอันนี้ผมขอพูดแฟร์นะครับผมไม่ได้ หมิ่นหรือผมไม่อะไรนะ ก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นดารา ที่อยู่ใน การตกใช่ไหมการตกใช่ไหมไม่ใช่การขึ้นนะ มันไม่เกี่ยวกับคุณโมเป็นคนดีหรือคนไม่ดีหรอกมันเกี่ยวกับว่านี่คือ วงการบันเทิง เพราะอายุเริ่มเยอะ นะครับแล้วคุณแตงโมก็อยู่ในวงการนี้มาเป็น20กว่าปีแล้ว มันก็ต้องมีขาตกไม่ใช่ขาขึ้น แต่การเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย นะครับ ในการตายของคุณแตงโมเนี่ย ถึง ใน วงการบันเทิงเขาจะอาจจะอยู่ในช่วงลงช่วงที่กำลังดับช่วงที่กำลังตาย แต่การดับหรือตายของชีวิตเขาจริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อ ว่าสร้างให้เขาเนี่ยกลายเป็นนางฟ้า สู่สวรรค์ ยิ่งกว่า Princess Diana เพราะอะไร เพราะคนไทยเราชอบดราม่า วิเคราะห์สิ่งแรกเลยนะครับ เราชอบดราม่าที่ให้แฟร์นะดราม่าที่ควรจะชอบเนี่ยคือนักการเมืองโกงกิน นะ เด็กเข้าคุกกันเพราะอยากหาประชาธิปไตยให้กับประเทศชาติดราม่าพวกนี้เราไม่ชอบนะ แต่ดราม่าดาราใครนอนกันใครมีอะไรกันใครหย่ากันใครนู่นใครนี่เนี่ยโอ้โหแม่ มันเป็นจิตวิญญาณของคนไทยเลย แล้วเราก็มาบ่นกัน ว่าอะไรประเทศไทยเป็นอย่างนี้ ทำไมสังคมไทยถึงแย่อย่างนี้ การตายของน้องแตงโมคราวนี้ถ้าจะเป็นผลประโยชน์ให้กับสังคมนะ ควรจะส่อให้เห็นสิ่งหนึ่ง ว่าประเทศไทยเนี่ย ครับยังเป็นประเทศที่ไร้สาระแต่ผมไม่โทษคนไทยนะผมโทษสื่อไทย เพราะสื่อไทยเนี่ยแหละเป็นคนที่สร้างให้มีดราม่านี้เพื่อขายข่าว เอาชีวิตน้องคนนี้มาขายข่าว เอาการตายของน้องคนนี้มาขายข่าว จากดาราขาลงกลายเป็นดารานางฟ้าไปเลย คนไทยทุกคนสนใจหมด พลังของโซเชียลมีเดียแรงมาก สร้างคนได้ ฆ่าคนตายได้ คุณกระติกผมไม่รู้จัก ก็ตามข่าวเป็นผู้จัดการ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคนที่คุณโมรักมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะว่ายอมรับลูกของคุณกระติกเป็นลูกอุปถัมภ์เลย แล้วก็ใน การทำ ประกันเสียชีวิตวิ่งเข้าหาประกันเสียชีวิตให้กับลูกของกระติก แต่สุดท้ายแล้วคนไทย โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ฟังอะไรมากใช้อารมณ์กัน ฟังข่าวฟังสื่อ ไปซื้อกระติกกันมาทุบกันแตก ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเลยหรือไม่ได้รอเลยว่าคดีนี้มันจะจบยังไงแต่ขออัดไว้ก่อนขอด่าไว้ก่อน ขอสาปไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่ากระติกเป็นคนดีหรือไม่ดีผมไม่รู้ว่ากระติกมีเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ ในทางเสียหรือในทางได้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่า สังคมไทยเราเนี่ยเร็วมาก เร็วมาก ที่จะ เอาตีนเนี่ย ไปเหยียบ เด็กคนนี้ จนติดดินเลย ตำรวจเอง ก็มีบทบาทในการสร้างดราม่านี้ คดีคนตายคดีคนหาย คดีคนขึ้นบ้าน คดีนู้นคดีนี้ในประเทศไทยเต็มไปหมด คดีที่เลวร้ายเยอะไปหมด ตำรวจให้ความสนใจ เหมือนกับคดีอันนี้ไหม ออกมาพูดว่า ต้องสนใจสิครับคุณทอมเพราะมันเป็นคดีดัง เวลาคนตายเนี่ยนะหรือครอบครัวไหนเขาสูญเสีย คนของเขาไปเนี่ย มันควรจะเป็นคดีดังทุกคดีครับ แต่ตำรวจก็หิวไฟ ออกมาแถลงข่าวออกมานู่นออกมานี่ มีตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยออกมาแถลงก่อนเลย ไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่ คนบนเรือ ให้ข้อมูล พูดอย่างนั้นได้ยังไงคุณเป็นตำรวจอ่ะ คุณกำลังทำเรื่องคดีอยู่อ่ะ ตำรวจเองก็มัน นะ ตำรวจเองก็มัน นะครับ สื่อก็มัน แต่สุดท้ายแล้วใครมันที่สุดครับ คนไทยกันเอง คนไทยกันเอง โดยที่ถ้าเรากลับไป ดูคดีนี้ง่ายๆนะ เพื่อนๆออกไปเที่ยวกัน ชัดเจนมากมีเหล้าอยู่บนเรือ เฮฮาสนุกตั้งแต่5 โมงยัน4 ทุ่มไม่รู้ไวน์จบไปกี่ขวด มีคนที่เขาเห็นกับตา ว่าเรือขับเร็ว เรือขับเร็ว ซิกแซกไปซิกแซกมา เคยนั่งเรือกันไหมครับผมเคยนั่งครับ เวลาเรือมันเหวี่ยงเชเนี่ยมันเหวี่ยงได้เยอะ เสร็จแล้วคดีเนี้ยถ้าไม่คิดลึกนะ ก็เป็นอุบัติเหตุ เป็นการประมาท แต่เป็นการประมาทที่ทำให้ คุณแม่ต้องสูญเสียลูกไป สังคมต้องสูญเสีย น้องคนหนึ่งไป จริงๆแล้วคดีมันแค่นี้นะ แต่ทำไมเป็นข่าวใหญ่ยิ่งกว่ายูเครนกับรัสเซีย ก็กลับมาสอนนิสัยคนไทยเรากลับมาสอนนิสัยสื่อ กลับมาสอนนิสัยข้าราชการ แต่เรื่องนี้มันไม่ดังขนาดนี้ก็ได้ แต่มันน่าสนใจมากเพราะมันลึกลับซับซ้อน มีการไปปัสสาวะ มีการ นะ บอกว่าถีบกันลงเรือมีการบอกว่าเอาแตงโมไป ประเคนให้ผู้ใหญ่ก็เลยทะเลาะกันบนเรืออย่างงู้นอย่างนี้ ไม่รู้เราไม่ได้อยู่บนเรือ แต่มันก็สอเห็นอะไร คนไทยต้องเดากันเองเพราะอะไรเพราะไม่ไว้ใจระบบยุติธรรมเลย ไม่ไว้ใจเลยว่าตำรวจไทยเนี่ย จะเก่งพอหรือจะมีจรรยาบรรณพอที่จะหาความจริงให้กับสังคมได้ ก็เลยต้องเดากันไปเองหมด คนไทยครับ เราต้องหยุดเราต้องหยุด เราต้องให้ความสนใจกับสิ่งที่มีความหมาย กับชีวิตของคน66ล้านคน นะครับ วิธีการเลือกตั้งใหม่จะผ่านสภาไหม น้ำมันจะขึ้นอีกเท่าไหร่วันนี้118เหรียญต่อแบเรลแล้วนะ รัสเซียกับยูเครนปรมาณูจะเกิดขึ้นไหม นะเด็กกำพร้าที่ไม่มีกินวันนี้ในเมืองไทยเนี่ยเท่าไหร่ นะเด็กขายพวงมาลัย โควิดแต่ไม่ครับแตงโม ผมขอชมคนคนหนึ่งนะอันนี้ผมต้องชมนะ ผมก็ไม่รู้จักเขาดีนะแต่ก็ นับได้ว่าเป็นคนที่รู้จัก <coughs> และขอชมความเก่งของเขาในคดีนี้ นั่นคือหนุ่มกรรชัย รายการโหนกระแสเนี่ย นะครับ ทั้งประเทศชาติ ให้ความสนใจ อย่างสูงกับสิ่งที่หนุ่มสัมภาษณ์ แล้วผมก็จะชมนะสัมภาษณ์ได้ดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลึกซึ้ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็
ค่ะ
ต้องตามชื่อรายการนะคือโหนกระแส
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้ขึ้นมารบกวนโทรแจ้งด้วยนะคะ
หรือต้องเปลี่ยนชื่อรายการว่าสร้างกระแส แต่ก็ต้องชมเขาว่าเขาเก่ง
ค่ะ
แต่ก็เป็นการวิจารณญาณของคนไทย
วิจารณญาณ
ว่าเราจะดูรายการพวกนี้แล้วเราจะใช้สมองเราคิดเองไหม หรือจะดูแต่ตา ฟังแต่หูแต่สมองไม่คิดเลย หนุ่มเขาไม่ผิดเลยนะที่เขาจะนำเสนอ ข่าวพวกนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องใช้ วิจารณญาณของตัวเราเอง นะครับ ข่าว แตงโมเนี่ยแบ่งได้เป็น3ฉากนะ ละครแตงโมเนี่ยแบ่งได้เป็น3ฉาก ฉากแรกคือฉากตาย แล้วก็มีเรื่องทันทีเลยว่าตายเพราะอะไร โดยที่ตำรวจตอนนั้นนะ ไม่ต้องเยอะมากสื่อไม่ต้องเยอะมาก นะคนไปช่วยหาศพเป็นร้อย คนตกน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยกี่คนแล้ว ให้ความสนใจกับทุกชีวิตเหมือนกับให้กับชีวิตแตงโมสิครับ แล้วแตงโมเขาจะได้บุญจริง แต่พอดาราตกน้ำปุ๊บเนี่ย ยิ่งกว่ากองทัพ เรือไทยออกไปช่วยหาอีก นี่ก็เป็นเรื่องละ คือสร้างเรื่องดราม่าตั้งแต่แรก สองก็มาเรื่องคดี นำด้วยคุณแม่ คุณแม่แตงโม ก็ยืนยัน ลูกฉันโดนฆ่า ฉันไม่เชื่อว่าอุบัติเหตุต้องมีอะไรพิรุธเด็ดขาดมีเอกสารนู้นเอกสารนี้ แต่พอแฉเอกสารออกมาแต่ละอย่าง ไม่เป็นเอกสารที่ ชัดเจนหรือแท้จริงเลย ไม่ใช่แท้จริงชัดเจนเลย ฉันเชื่อว่า เอาลูกฉันไปขายเป็นโสเพณี คุณแม่ครับ เอาไปให้ผู้ใหญ่เป็นเอ็น คุณแม่ครับ คุณแม่จะคิดยังไงก็ได้เนี่ยไม่ควรจะพูดสิ่งนี้ออกมาในสังคมนะ เพราะมันทำร้ายลูกสาว กับเรื่องที่สามฉากที่สามเมื่อวานคืออะไร คุณแม่บอกให้อภัย กับผู้ชายไฮโซสองคนบนเรือ โดยที่ตำรวจยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าให้อภัยแล้ว เพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นสุภาพบุรุษที่สุดตั้งแต่คุณแม่เคยเจอมา แต่สุภาพบุรุษของคุณแม่เนี่ย มีข้อขึ้นมาด้วยอันหนึ่งนะสุภาพบุรุษเพราะเขายินดีจ่ายเงิน เยียวยาให้กับแม่ แล้วแม่ก็คิดเลขเองเลยนะ ว่าเขาควรจะจ่ายถึง30ล้านบาท เพราะคุณแม่บอกว่าคุณโมยังหางานได้อีกไป30ปี หรือจะมีชีวิตอยู่อีก30ปี ตรงคุณแม่กำลังแช่งลูกตัวเองเลยใช่ไหมว่ามีชีวิตได้ถึงราวๆ60กว่าแค่นั้นเอง สังคมไทยนะครับ ฉากแรกตกใจ ฉากสองเกลียดเพื่อน แตงโมทุกคน เหยียบกระติกจนไม่เหลืออะไรแล้ว เหยียบแอนนาเหยียบฮิปโป จนมาฉากสาม ผิดหวังทั้งประเทศ จากการพูดของคุณแม่ในรายการของคุณหนุ่มกรรชัยเมื่อวาน ก็แค่นี้เหรอสุดท้ายแล้วประเทศไทยเงินซื้อได้ทุกอย่าง ผมก็จะขอวิเคราะห์สิ่งสุดท้ายครับ ถูกต้องครับ คดีแตงโมเนี่ยควรจะเห็นเลย ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง เงินซื้อได้ทุกอย่างจริงประเทศไทยวันนี้แล้วสิ่งที่ถูกที่สุดเนี่ย คือชีวิตคน คุณแม่ครับ ถ้าคุณแม่ใจเย็นหน่อยนะ หิวตังขนาดนี้นะรออีกนิดเดียว ให้ตำรวจเขาทำคดีให้เสร็จ แล้วค่อยไปฟ้อง คนที่อยู่บนเรือก็ได้ ว่าทำให้ลูกสาวเสียชีวิต นะครับ ไม่ต้องรีบหิวเงินซะจน เรียกเยียวยากันขนาดนี้ มันเป็นการตบหน้าของลูกสาวครับ มันเป็นการตบหน้าของลูกสาว ตบวิญญาณของลูกสาว แต่นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกันในเมืองไทยตลอด เราจะสร้างคนขึ้นมา เพื่อรอที่จะเหยียบเขาลงไป ผมเจอเรื่องนี้มาเยอะครับผมเคยทำงานกับคุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกตอนที่ทำ Miss Universe สร้างปุ๋ยเป็นนางฟ้า แต่พอถึงมีเวลาขึ้นมาก็เหยียบปุ๋ยลงเหมือนดินจนปุ๋ยเขาต้องออกไปสร้างชีวิตให้ตัวเอง จนตอนนี้ก็ กลับมาเป็นนางฟ้าใหม่อีกได้ คนไทยเราต้องเลิกครับนิสัยสร้างเพื่อทำลาย หรือทำลายก่อนรู้ คนไทยเราต้องเลิกนิสัยครับสร้างเพื่อทำลาย หรือทำลายก่อนรู้ เราต้องเป็นสังคมที่ใช้ วิจารณญาณนะ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณ ครับ เราต้องให้สื่อเราเนี่ยเข้าใจ ว่าข่าว สกปรกอย่างเงี้ยข่าวขยะเนี่ยเราจะไม่ซื้อแล้ว เราอยากได้ยินข่าว นะครับ การยิงเข้าไปใน โรงงานปรมาณูเมื่อวานของรัสเซียแล้วมาวิเคราะห์ให้ฟัง เราอยากให้คุณวิจารณ์ว่าเมื่อวานคุณวัฒนาเมืองสุข นักการเมืองใหญ่ นะครับ โดนเข้าคุก 99 ปี และให้คุณวิจารณ์ ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไง นักการเมืองคนนี้คนนั้นเป็นยังไง สื่อก็จะตอบกลับว่าไงคุณทอมนี่โง่จริงๆนะคุณทอมไม่รู้เลย สื่อทำข่าวพวกนี้ก็ไม่มีใครซื้อเราก็ไม่มีใครโฆษณากับเรา งั้นอย่ามาโทษเรา โทษคนไทยที่ชอบกินจังฟู้ด ที่ชอบกินอาหารไม่ดีให้กับสมอง ที่ชอบกินขยะ เพื่อชีวิตจะได้ มันจะได้มีดราม่า จากดาราที่อยู่ ขาลง เพราะชีวิตต้องดับขึ้นมา เลยกลายเป็น ขาขึ้นสว่างเลย ผมว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่ดีสุดนะแล้วผมเป็นคนหนึ่งเลยนะ ขอสัญญา แล้วสาบาน อ๋อ by the way ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับผมขออนุญาตคุณแม่นะครับ นายแตงโมนะคุณแม่แตงโมบอกจะพูดอะไรเกี่ยวกับลูกสาวต้องขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตครับ ที่จากณทีนี้วินาทีนี้ผมจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วผมจะไม่วิเคราะห์เรื่องนี้แล้ว เพราะมันไร้สาระจริงๆแต่ที่ผมมาพูดเนี่ยเพราะอะไร เพราะผมอยากให้คนไทยเห็นว่ามันไร้สาระแค่ไหน แล้วถ้าประเทศไทยเรายังสนใจแต่ข่าวอย่างนี้นะ ทีวีทุกช่อง ข้าราชการไทยตำรวจผู้ใหญ่ ให้ความสำคัญกับข่าวอย่างนี้มากกว่าข่าว เด็กโดนข่มขืน คนฆ่าตัวตาย ชาวนาไม่มีกิน โลกจะไปสงครามโลกครั้งที่3นะครับ ก็เข้าใจเลยว่า this is Thailand this is Thailand ผมเชื่อว่างานศพแตงโมเนี่ย น่าจะยิ่งกว่า ผู้ใหญ่ของประเทศชาติเสียกัน คนคงไปกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ดีควรจะไปให้เกียรติกับน้องเขา แต่ควรจะไป เพราะไปให้อะไรกับน้องเขา ไม่ใช่ไป เพราะอยากอยู่ในกระแส หรือต้องไปเพราะสังคมบอก มีจิตสำนึกดีๆให้น้องก็แล้วกันครับ สุดท้ายแล้วผมขอพูดเรื่องน้องคนหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเป็นลูกหลง คือน้องอีสเตอร์ เด็กที่แตงโม อยากมอบเงินประกันภัยให้ คุณแม่ครับผมขอพูดด้วยความเคารพ และเข้าใจสิ่งที่คุณแม่เครียดนะครับ แต่เรื่องนี้คุณแม่อย่างงกครับ ให้ความฝันของลูกสาวของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นความจริงครับ คุณแม่ควรจะมอบเงินเนี่ยล้านบาทเนี่ยไปให้อีสเตอร์ด้วยตัวเองเลยไปเปิดบัญชีที่แบงก์ไหนก็ได้ แล้วก็ทำเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า trust fund ว่าพออีสเตอร์อายุถึงเท่าไหร่ก็ดึงเงินออกมา แต่ให้เป็นเงินในชื่อของอีสเตอร์ตั้งแต่วันนี้แหละครับคุณแม่ช่วยทำอันนี้ให้กับลูกสาวหน่อยครับช่วยทำอันนี้กับวิญญาณลูกสาวหน่อยครับ หิวเงินขนาดไหนครับ คนไทยอกหักกันเยอะนะเพราะอะไรเพราะเราให้ความหวังกันเยอะ เราให้ความหวังกับดารา เราให้ความหวังกับคนดัง เพราะชีวิตคนไทยเรามันเศร้า มันเศร้า นะเราต้องไปยึดติดกับ สิ่งที่มันไม่จริง สิ่งที่ ตกกระแสไม่ได้ ชีวิตเราเศร้าเพราะเรากิน สิ่งเศร้าเรากินยาพิษ ที่สื่อ หรือผู้ใหญ่ของบ้านหรือตำรวจหรือนักการเมืองเขาป้อนให้เรา อย่ากินยาพิษพวกนี้ครับอย่ากินยาพิษดราม่า ตำรวจครับยังก็ทำงานมาถึงแค่นี้แล้วนะ หิวแสงสีไฟมาถึงแค่นี้แล้วนะก็ทำคดีนี้ให้จบก็แล้วกัน ถ้าไม่ทำให้กับสังคมถ้าไม่ทำให้กับแม่ถ้าไม่ทำให้กับใคร ก็ทำให้กับวิญญาณของน้องก็แล้วกันคนไทยอยากรู้เรื่องจริงคืออะไร แม่จะไปรับเงินหรือไม่รับเงิน อะไรก็ได้เนี่ย มันคนละเรื่อง กับสิ่งที่คนไทยต้องรู้ความจริง ว่าแตงโมตกเรือเพราะอะไร สำหรับ คนที่โดนอัดแรง กับเรื่องนี้ ขอให้คุณ ดำเนินชีวิต นะครับ ด้วยการมีความราบรื่นมากขึ้น หวังว่า สำหรับคุณแม่เองนะครับ อย่าทำมาหากินกับวิญญาณของลูกสาวผมพูดได้แค่นี้ นะครับ ขอบคุณมากครับ